เย่
อ่าวันนี้ NESCAFEDay มาร่วมงานนี้ด้วยพี่ต่อปลูกความยั่งยืน
ครับ แน่นอนยั่งยืนสุดๆ มาทุกปี
เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ขยายหน่อย
อ๋อเป็นยังไงบ้าง ขอโทษตอนนี้มันอองนิดหน่อย ก็เป็นผมว่าเป็นปีแรกที่เออ หนึ่งคือเรามีต้นไม้เพิ่ม
อ่า
กับสองก็คือเป็นครั้งแรกที่เราแบบพยายาม present เขาเรียกว่าเป็น back story ของของ branding มากขึ้นนะครับผมว่า Nescafe ไม่ได้แค่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานแบบหลัก ห้าสิบ ปีบวกอะไรเงี้ย เรายังพยายามบอกว่าจริงๆ นอกจากแบรนด์ที่อยู่มานานเรายังใส่ใจในความยั่งยืนของแบบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำด้วย
ความยั่งยืนในรูปแบบของต่อคือ
ก็แบบที่ผมอยู่เนสกาแฟมาทุกปีเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวสิ ไม่ใช่ก็ผมว่ามันเป็นมันมันเป็นสิ่งที่ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องคิดไกลอ่ะพี่ เราเอาสิ่งที่เราทำได้แล้วเราสบายใจ แต่เรามาทำพร้อมๆกัน ผมว่ามันน่าจะดีกว่า เช่นแบบ สมมุติเงี้ย คุณไม่อยากปลูกต้นไม้มันมีวิธีอื่นอีกเยอะ เช่นแบบ สมมุติว่าจะเดินทาง ละด้วยรถหลายคัน เรารวมคันกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็เป็นหนึ่งอันที่ผมรู้สึกว่ามันก็ใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าด้วย
ฝาก NESCAFEDay
ก็สำหรับ NESCAFEDay ก็ตรงกับวันกาแฟสากลด้วย ก็หวังว่าจะถูกทุกๆคนสนับสนุนอย่างนี้ไปตลอดทุกปีนะครับ เพราะเราจะกลับมาหาทุกคนทุกปีแน่นอนครับ
อ่ากลับมามาถึงเรื่องรางวัลล่าสุดกับ
ฮะรางวัลอะไรอ่ะ
นาฏราชค่ะ
อ่า
คุณได้นาฏราชค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับตัวที่สี่ครับนาตาลาขอบคุณ
เออ ตัวที่สี่แล้วอ่ะคุณต่อเป็นยังไงบ้างกับความรู้
เอ๊ะสี่หรือห้าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
อ่า เป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่ที่ได้รับ
ไม่ไม่ ดีใจมากครับวันนั้นคือแบบ แต่งหน้าไงจำที่โฟนอินได้ไหมใครได้ดูผมโฟนอินผมแต่งหน้าเตรียมไปงานคาเทียอยู่
ใช่อ่ะ
อุ้ย ขอโทษ
<laughs>
ครับ ก็เตรียมตัวไปงานอยู่ครับแล้วก็จริงๆแบบไม่ พยายามไม่คิดอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว ปีนี้ คนที่เข้าชิงอ่ะมันค่อนข้างเข้มข้น
อ่ะมันพีคมันพีคใช่ไหม
เออแบบ ข้อมันหนาเอาจริงมันงัดกันโหด
โอ้ งัดกันโหดก็เลยลืมลืมก็เลยแบบไม่ไม่พยายาม
ใช่ ใช่แล้วแล้วแล้วผมผมรู้สึกว่าไม่ติดเลยใครจะได้ไม่ว่าจะแบบฝั่งพี่แบร์หรือพี่โอหรือพี่ฟิล์มหรือใครก็ตามแบบ มันมันโอเคทั้งหมดนะฮะก็เลยแบบปล่อยจอยนิดนึงแต่พอตอนที่รู้ว่าได้ก็ ดีใจมากที่ ที่ยังสามารถแบบเป็นที่ยอมรับในคนทำงานด้วยกันอยู่นะครับแล้วก็ก็คอนเซ็ปต์เดิมที่จริงๆพูดอะไรไม่ได้มากเพราะว่ารางวัลมันยังไม่มาถึงมือ
อ่าใช่
ใช่แต่ก็ ก็ ขอบคุณฮะขอบคุณทุกคนที่ที่เห็นว่า ใต้ล่ามันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็น
เราก็ภาคภูมิใจกับการแสดงในวิชาชีพของเราที่คนในวงการเขาเห็นเขาเห็นความสำ
ใช่คือ จริงๆต่อให้ผมไม่ได้รางวัลอ่ะผมก็ภูมิใจในทุกงานของผมอยู่ดีแต่เวลา เวลามันได้รางวัลที่มันเกิดจากการ support อะไรที่แบบมันรูปธรรมมากๆเช่นแบบจากจากคนในวงการด้วยกันหรือจากแฟนๆอะไรเงี้ย มันก็เติมเต็มนะพี่แต่ไม่ได้หมายความว่าการไม่ได้มันมันขาดนะครับหมายถึงว่ามันก็ช่วยเติมเต็มให้เราแบบ มีความสุขมีกำลังใจขึ้นอะไรเงี้ย
ปลุกไฟตลอดเวลาในการทำงาน
ใช่ตอนนี้ผมก็พร้อมสำหรับโปรเจกต์ใหม่โคตรๆแล้ว
โอ้
เรื่องใหม่เตรียมเปิดกล้องแล้ว
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
โอ้ เขาทางนู้นเลย
แล้วทางนี้ไง
รู้แล้วเหรอฮะ
เออ
ยังไงแต่ได้ยินว่า
อ่า
อ่าได้ยินว่าโปรเจกต์ใหม่ก็กำลัง
ปลายปี
ก็ยังอุ๊บอยู่ดี
อ่า
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่า spoil นิดนึง
อ่า น่าจะ น่าจะต้นต้นเดือนที่จะถึงนี้ต้นเดือนหน้าครับน่าจะเริ่มเวิร์กช็อปกับ partner คนใหม่ละ
ว้า
นางเอก
partner คนใหม่นะ
ใช่นางเอกคนใหม่นางเอกคนใหม่เป็นไงเรื่องนี้จะน่าน่าดู
ก็เป็นละคร ละครพี่แอนเป็นแนวที่ผมไม่เคยเล่น
เออ
เดี๋ยวจะพยายามบอกให้เยอะที่สุดนะ
<laughs>
เป็น น่าจะเป็นพีเรียดแรกในชีวิต
โอ้
แล้วก็ ผมจะงัด shade character ใหม่ที่ทุกคนไม่เคยเห็นแล้วกัน
พี่แอนทาบทามยังไง
พี่เรียนไปย้อนไปขนาดไหน
ฮะ
พี่แอนทาบทามยังไงจังหวะนั้น
จริงๆถ้าถ้าย้อนจริงๆก็คือเราตัดผมอยู่ข้างกันนะครับ
อ๋อทน
อืม
ใช่อันนั้นนะคือจุดเริ่มต้น
เออเออเออ
แล้วแล้วที่พี่แอนเคยบอกว่าเดี๋ยวขอไปทำการบ้านก่อนอ่ะแล้วก็หายไปใช่ไหม แต่เราเพิ่งรู้ว่าเขาทำจริงๆนะที่หายไปแล้ววันที่เขากลับมา ก็คือวันงานบ้านพี่แป้ง
อ่ามาดามแป้ง
ที่เราคุยกันว่าเฮ้ยมีสิ่งนี้สนใจไหม
อืม
แล้วเราก็ follow กันมาตลอดแบบเงียบ
อ๋อ
แสดงว่าที่เงียบๆที่ผ่านมาก็คือ
ๆจนจน final คุยอยู่ตลอด
ยังคุยเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา
คือพอจังหวะพี่แอนเอาบอกว่าเอาจริงแล้วนะ ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไง
ตอนแรกพี่แอนเขาไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เขารู้สึกว่าใช่อ่ะผมใช่หรือเปล่า
เออ
มันมันมันก็ถูกกลับมาคุยกันแล้วก็ลองอ่านทรีทเมนต์เรื่องโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองเคาะเคาะตบตบกันดูลองเอาทีมผู้กำกับ ทีมงานเขามาเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
พีเรียดในความที่ของไม่เคยเล่นมันหนักขนาดไหนสำหรับเรื่องนี้มันแต่งผมถอดเสื้อ
ไม่เลยสำหรับผมคือเรากำลังจะพาคนดูไปสู่พีเรียดแบบใหม่ หมายถึงว่าสุดท้ายแล้ว พีเรียดมันไม่ใช่เรื่องที่มันจะต้องซีเรียสหรือ ข้อจำกัดเยอะผมว่าเรามาลองทำพีเรียดที่ไร้ข้อจำกัดกันดีกว่า
โอ้
แต่เขาบอกว่าผู้จัดพี่แอนโหดมากเราได้รับ
อย่าง partner
เราได้
ทราบเรื่องนี้มา
เรา
ก็น่าจะตรงกันครับเพราะผมว่าผมก็โหดไม่
มากน้อยแค่ไหน
โอ้โอ้
แพ้นะ
โหดมาโหดกลับงี้เหรอ
ไม่หมายถึงว่าเวลาเวลาทำงานเราจริงจังนะ
อ่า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 
ถามใครที่อยู่กับกองเราเราแบบ เราร้อยเต็มร้อยทุกวัน
เราจำร้อยจริงเราเกินร้อยด้วย
เออใช่รู้จริงนี่
เออ
<laughs> ครับ
partner คนใหม่ ถ้าเป็นแฟนรู้จะว้าวขนาดไหนยังไงไหมคะต่อ
เอาจริงนะผมยังไม่ทันได้โฟกัสเลยว่าแฟนๆว้าวไหมแต่ผมว้าวก่อนแล้วอะ
<laughs> เออ
เป็นคนที่เฉียวเฉียวกันมาหลายทีแล้วครับ
อืม
แต่มันเป็นการเฉียวที่คนอาจจะงงเพราะว่าเราเราเกือบจะได้เจอกันแต่ไม่มีคนรู้ว่าเราจะได้เจอ
อืม
ใช่เรารู้กันเองว่าเราจะได้เจอแล้วก็พลาด
นางเอกช่องพี่เลยมั้ย
ฮะ
นางเอกช่องสามเลยมั้ย
<laughs>
ใช่สิ ใช่สิ
กลัวมีคนอื่นเดี๋ยวกลัวมีเซอร์ไพรส์
แต่จะเซอร์ไพรส์ก็ได้
อ่าอ่า
ขอโทษครับ
เออก็รอติดตามนะ
ครับ
น่าจะปีหน้ามั้ง ที่จะได้เห็นรูปธรรม
จริงๆปลายปีนี้ก็ต้องเปิดกล้องแล้ว
ชัดเจน อืม
ก็น่าจะกลางปีหน้าได้ดู
อืม
แล้วจะเปิดตัวเมื่อไหร่อ่ะ ก็เปิด
เปิดแบบ official อ่ะ official
อันนี้ฝากคุณทองประสมเลย ไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับ ไม่ผมก็ไม่กล้าพูดไงผมเออได้
โอเคนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ